คุณแม่ของว่าที่คุณหมอกลับมาหรือยังกลับมาหรือยังลูกสาวอ่ะ
กลับมาแล้วจ้ะกลับมาประมาณต้นปี ตอนนี้มีใจให้ ER มากไอฉุกเฉินฉุกเฉินเขาชอบแบบนั้นนะคะเขาชอบเหมือนแก้ปัญหาอย่างเงี้ย
ER นี่คือ รอทำไมอ่ะ ทำไมแม่ เขาชอบมันเหรอ โอ้เหรอ
เฉพาะหน้าเลยใช่ไหม
จ้ะ แต่ทุกคนเพื่อนในกลุ่มนะคะ คุณก้องคุณท็อปอะไรเงี้ยก็บอกว่าลูกเหมาะที่จะเรียนจิตแพทย์
ทำไมอะคะ
ดูแลพวกเราได้ทั้งกลุ่ม
ไว้รักษาพวกเราเหรอแม่เหรอ
ค่ะ แล้วลูกก็บอกว่าเหนื่อยมาแต่เด็กแล้วไม่เอาแล้ว
ปีนี้ลูกคุณลูกเท่าไหร่นะคะ
ปีนี้พี่เจลูกกำลังจะ25แล้วค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะ
แม่กำลังจะ54แล้วค่ะ
แต่พี่ผัดไทยก็ถือว่ายังดูดีมากเลยนะ
โอ้ พูดดีขอให้ถูกหวยนะ
ถูกอยู่แล้วคนนั้นถูก
เออถูกอีกไง
เขาถูกตลอด
ไม่ต้องไปอวยเขาอวยพวกคนอื่นเนี่ยนี่เขาถูกทุกงวด
ใช่
นี่อวยคนนี้คนนี้ซื้อเยอะแต่ไม่เคยถูก
เราพวกเดียวกันไงถูกไง
ถูกอะไรฮะ
ถูกกินถูกกิน
คุณผัดคุณดูแลอะไรในร่างกายคุณบ้างเพราะว่าอย่าลืมนะผัดไทยกินอาหารต้องระวังมากนะ
ใช่ผัดก็มีปัญหาเรื่องไตเนาะไตเนี่ยก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้ผิวไม่ดี ถ้าอาหารเราไม่ดีพอค่ะ ผิวที่ออกมามันก็จะโชว์ เช่น อย่างบางคนเนี่ยระบบขับถ่ายไม่ดีใช่ไหมก็จะเป็นสิวจะผิวไม่
เป็นสิวใช่
จริงจริงใช่
ใส แต่เราเนี่ยนอกจากเรื่องอาหารที่ไม่โอเคแล้วเนี่ยนะคะ เรายังมีปัญหาเรื่องการงานด้วย เช่น เวลาเราไปถ่ายอย่างเงี้ยไปถ่ายต่างจังหวัดใช่ไหมละครหรือรายการเงี้ยเราก็จะต้องโดนแดดโดนฝนโดนลมโดนฝุ่นสารพัดอันนี้เป็นปัญหาผิวเฉพาะหน้านะคะยังไม่รวมพวกริ้วรอยแต่ไอ้ผิวเฉพาะหน้าเนี่ยมันจะมีปัญหามากกว่าริ้วรอยตรงที่ว่าเวลาเราแต่งหน้าเราจะต้องรองให้เยอะกว่าเดิมใช้คำว่าโปะเลยเนาะโปะไปเยอะๆๆพอตกบ่ายไอ้ที่โปะก็แตกหน้าแตกหน้าไม่ได้อายใครนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ลอย
แต่หน้าแตกแตกก็ต้องคอยซ่อมแซมอย่างเงี้ยถ้าอยู่กับการแต่งหน้าหนาๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยพอระยะยาวมันก็ส่งผลกับเราอะค่ะหน้าก็ไม่โอเค ผิวไม่โอเค นอกจากริ้วรอยแล้วผัดยังยิ่งถ้าเวลาโดนแดดโดนฝุ่นมากๆเนี่ยหน้าผัดแพ้ง่ายด้วย หน้าก็จะเป็นปืดๆพอปืดๆก็ต้องหยุดถ่ายละคร
เป็นเหอะ
อ๋อ
หยุดแล้วก็เอาน้ำแข็งมากดไว้เพราะว่าเหมือนยุงกัดมันก็จะเป็น
เหรอ
พองๆขึ้นมาบวมใช่ไหมฮะ
ปืดๆบวมๆค่ะ ก็เลยเกิดความรู้สึกว่า ก็ต้องหาอะไรมาบำรุงก็เริ่มหาครีมมาช่วยก่อนด่านแรกเนาะ
อืม อืม
หาแล้วก็ไม่ work บางอย่างเหมือนจะดีก็ไม่ดี บางคนใช้แล้วถูกกับเขาแต่ไม่ถูกกับเรา มันไม่ง่ายนะผิวคนหนึ่งคน แต่พอไม่ง่ายอย่างนั้นมันก็เลือกสองทาง คือจะดูแลต่อหรือจะทิ้งมันไปเลย แต่ทิ้งไม่ได้
เพราะเราต้องทำงาน
เพราะเราต้องทำงาน ทิ้งไม่ได้เพราะเราเป็นผู้หญิง ผู้หญิงคือถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่าผิวเราไม่ดีไม่สวยกำลังใจมันตก เราก็
เราก็ไม่อยากออกไปไหน
ไม่มั่นใจ
แล้วอย่างงี้พี่ผัดแก้ปัญหาแบบ
สิ่งไหนที่ถูกกับคุณเพราะว่าคุณท่าทางจะเป็นคนที่ใช้ของยาก
ที่ช่วยอ่ะ
ใช้ของยาก แต่ว่าเรามาเจอตัวนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้สีดา
สีดา Sida serum
ตัวนี้แหละค่ะเป็นตัวที่พอใช้แล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยปัญหาที่เรามีเนี่ย มันค่อยๆจางลงจางลง เพราะว่าตัวสีดาเนี่ยมันเป็นเซรั่ม
อืม
เซรั่มคุณสมบัติพิเศษของเซรั่มคือนางจะซึมทาเข้าไปแล้วนางจะซึม แล้วเวลาอะไรที่มันซึมเร็วมันมักจะไม่ค่อยเหนียว
เซรั่มสีดานี่สารสกัดจากอะไรครับพี่
สารสกัดจากน้ำมัน sea buckthorn ค่ะ sea buckthorn ตัวนี้นะคะ
ไม่มีกลิ่นด้วยนะ
มีแร่ธาตุแล้วก็มีโอเมก้าครบเลย
โอ้ยเหรอ
แล้วหน้าเนี่ยหลังจากใช้เนี่ยเรารู้สึกเลยค่ะว่า
ซึมเร็วเนาะ
ที่มีปัญหาทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย
อืม
มันค่อยๆแก้ปัญหาให้เราทำให้เราลุกขึ้นมาพังงาดสู่โลกภายนอกได้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วทายังไงคุณแม่ใช้ยังไงอะคะ
ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก่อนแต่งหน้า 5 จุดบนใบหน้าใช่ไหมตึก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 5จุดทาเข้าไปแล้วก็เกลี่ยค่ะ ที่เหลือเราก็กดไปใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะลากไปลากมา เพราะบางคนทาใต้ตาเนี่ยจะทาอย่างงี้จึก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 ทาไปทำไม
ต้องเบามือ
ยิ่งยู้เข้าไปใหญ่เลยเราแค่กดอย่างเงี้ยค่ะกดไล่กดไล่
ใช่ครับ ค่อยๆนะเออเออ
ช่วยได้
แล้วหลังจากพี่ผัดใช้เป็นไงบ้างคะ
หลังจากใช้แล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นการดูแลตัวเองเนี่ยเป็นการรับผิดชอบงานชนิดหนึ่งเหมือนกับคุณผู้ชมบางท่านอาจจะรู้สึกว่า
อืม เนาะ
ก็ผัดไทยทำงานแบบนี้ก็ต้องดูแลตัวเอง ฉันเป็นแค่แม่บ้าน ฉันจะไปดูแลอะไรมากมาย ไม่ใช่นะคะ เราเป็นนางเอกในที่ที่เราอยู่ทุกที่ค่ะ
เนี่ย
ใช่
เลยอ่ะ
เรา
เฮ้ย
จับมือแม่ทำไมลูก
แม่พูดขนาดนี้อยากได้โปรหนัก
<laughs> ถูกแม่แล้วถูกแม่แล้ว
โปรแรงๆค่ะคุณแม่
โปรแรงๆ
เอาให้จุกเอาให้จุก
ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นเนี่ย5ขวดเห็นไหมคะ1 2 3 4
อ่า
จ้ะ
5 ปกติราคา 2,950 บาท
อืม
แต่วันนี้5ขวดเนี่ย
ห้าขวด
พี่ผัดให้ไปในราคา 1,500 บาทเท่านั้น
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไหมเฮ้ยไหม
เฮ้ยสิคุณแม่เฮ้ยเลยอ่ะ
แม่เฮ้ยว้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกขวดละ300ถูกไหม 300
ใช่แล้ว 300เนี่ยเป็น300ที่มีคุณภาพ
เออ
ของดีไม่จำเป็นต้องแพงโทรศัพท์ค่ะหยิบขึ้นมานะคะเตรียมกดนะคะ
เตรียมกดค่ะ
098 2656 888 ค่ะ
ย้ำเบอร์อีกทีคุณแม่ย้ำเบอร์อีกทีอะไรนะ
นี่
เขาไม่ทัน
098 2656 888 ค่ะนี่หรือ LINE ก็ได้มี at ข้างหน้านะลูกนะมี
ไลน์มีไหมไลน์
at ข้างหน้า info.สีดา
โอ้
โทรไปหรือ add LINE ไปเลย ถ้าเกิดจำชื่อไม่ได้ก็บอกว่าเซรั่มพี่ผัดไทยก็ได้
บนผิวแห้งง่ายใช้ได้ไหมคุณแม่
นะ
ใช้ได้หมดค่ะ
พอแห้งแล้วแห้งเลยนะคะไม่เหนอะไม่หนาด้วยนะ
ใช่
เนี่ย
เนาะมันซึมไปเลยเนาะ
ซึมง่ายใช่ หนูชอบจังเลยอะแบบแพ็กเกจเขาแบบ
ซึมง่ายมากเลย
โอ้ยหอมอ่ะ
ดูแบบว่าความสะอาดมากอะ
เนาะกินอ่อนๆเนาะ
กลิ่นอ่อนๆค่ะเนี่ยแป๊บเดียวซึมไม่มีเหนียวใครที่รู้สึกว่าทาครีมแล้วอยู่ไม่ได้เลยเหนียวสวยแต่เหนียวไม่ไหวไม่ไหวสีดาเลยค่ะเนี่ยแห้งละ
ใช่ใช่ กลิ่นจะนวลนวล สีดาเลยคุณสีดาเลยค่ะคุณค่ะเหมาะมาก
แห้งละ
นะ
คุณผู้ชมซื้อทีเดียว5ขวดเลย
นี่
1,500 บาทเท่านั้นเองนะ
100 บาทนะคะโทรที่
สวย 0982656888 ค่ะ add LINE ที่ @info.sida ค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอบคุณผัดไทยมากค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะยินดี
จ้า
ขอบคุณจ้า
ค่ะยินดีค่ะ
อยากเห็นหน้าลูกอ่ะเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆ
พามานะ พามานะ
พามา
พามา
คำคมวันนี้จากพี่ผัดไทย
เก่งให้น้อยคือปากเก่งให้มากคือลงมือทำ
แย่แย่แย่
จบรายการเราปั๊บคุยแซ่บโชว์รออยู่นะคะแล้วก็พบกับพวกเรานะคะสี่สาวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน